ให้ลูกค้าดูนะความแตกต่าง power power ไทยนะ power ที่ที่ของไทยนะ ก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมตัวตัวอย่างนี้นะ แล้วก็นี่ power ของจีน power ของจีนนะ ก็จะเป็นกลมๆฮะหม้อแปลงหม้อแปลงไทยก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ ตัวสี่เหลี่ยม แต่หม้อแปลงจีนเนี่ยจะเป็นตัวกลมๆนะ ตัวกลมๆหม้อแปลงไทยหม้อหม้อแปลงจีนนะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะเฮียต้อยรับประกันอยู่แล้ว เพราะเฮียต้อยก็คัดคัดมาแล้วฮะเป็นเป็นเป็นโรงงานที่อยู่ในเมืองจีนเนี่ย โรงงานที่เฮียต้อยคัดเลยนะ เพราะว่าเฮียต้อยก็เป็นช่างคัด คือคือโรงงานที่ทำให้เฮียต้อยเนี่ยเป็น เอ็กซ์ แปด เนี่ยโรงงานที่ทำให้เฮียต้อยเป็นเกรด A ในในประเทศจีนเลย ที่เขาทำส่งออกในในแถบแถบแถบยุโรปอ่ะเขาก็โรงงานนี้โรงงานนี้เลย อย่างลูกค้ายังติดภาพว่าของจีนเนี่ย ของจีนนะของจีนว่าเอามาใช้แล้วมันไม่ทนมันไม่ทน แต่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปสั่งโรงงานแบบไหน แต่ของเฮียเนี่ยก็จะคัดคัดเป็นโรงงานเกรด A เลยนะ บางเจ้าเขาก็ไปสั่งแบบที่เมืองจีนสเปคถูกๆ แต่ของเฮียไม่ต้องห่วงนะ เพราะของเฮียบอกเลยฮะว่า เอาทุกอย่างอย่างดีเลยฮะ แพงหน่อยไม่ไม่เป็นไร เพราะว่าเฮียต้อยรับได้อยู่แล้ว ถ้าของจีนอะไรพวกนี้บางทีก็ลูกค้ากังวลว่าซ่อมยาก แต่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ ของของเฮียของเฮียต้อยนะ ของบริษัทนากาชินะ อะไรทุกตัวนะเฮีย เฮียต้อยมีทุกตัวเลยฮะ ไม่ต้องห่วงเลยไอ้เรื่องอะไรเฮียก็เข้าใจนะ บางทีลูกค้าไปใช้แล้วก็กลัวมันมันมีความทนมันทนมันไม่ทนมั่งอะไรมั่ง แต่เฮียก็ทดสอบมาตั้งสองสามปีแล้วฮะ แต่เฮียก็ยังไม่ได้ออกออกขาย แต่ตัวเนี้ยเอาอย่างนี้เฮียต้อยสามารถรับประกันให้ลูกค้าสองปีเลยนะ เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะ รุ่นรุ่นอื่นนี่ก็ปีเดียวนะ เฉพาะรุ่น เอ็กซ์ แปด นี่นะ เฮียต้อยรับประกันให้ลูกค้าสองปีเลยนะสองปีเต็มๆเลยนะ ลูกค้าไปใช้แบบสบายใจได้เลยนะ เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะเฮียจะเปรียบเทียบน้ำหนักนะ ระหว่างรุ่นสามหก สามหกกับรุ่นตัวใหม่นะ ตัวใหม่ เอ็กซ์ แปด เนี่ยน้ำหนักมันต่างกันยังไง หนักเท่าไหร่ตัวตัวหนึ่งมาหนักหนักเท่าไหร่เฮียจะให้น้องเขายกไปชั่งให้ลูกค้าดูว่าหนักเท่าไหร่
ใช่ไหม เฮียเดินมา ตัวนี้เป็นรุ่นสามหกนะคะ อันนี้จะอยู่ที่สิบสามจุด สิบสามจุดหกหกสิบอ่ะเอาพูดสี่ก็สิบสี่โล
เป็นหม้อแปลง
อายุ มันหนักกว่านี้หม้อแปลง รุ่นนี้จะอยู่ที่สิบเก้ากิโล
สิบเก้าจุดสี่จุดสิบสิบยี่สิบโลอ่ะตีได้ยี่เกือบยี่สิบโลฮะ อย่างตัว เอ็กซ์ แปด นะ ตัวใหม่นะ เอ็กซ์ แปด นะ ตัวนี้นะ มันหนักกว่าตัวสามหกเนี่ย ก็ประมาณสักห้า ห้าถึงหกกิโลประมาณห้าหกโลนะ แต่ตัวนี้มันหนักที่หม้อแปลงนะ ลูกค้าสิบแปดข้างละสามนะ ก็คือรวมกันแล้วเป็นหกใบนะสิบเฉพาะสิบแปดนะสิบแปดที่จะต้องใช้อยู่ ตัวนี้สามหกนี่ก็สิบแปดสี่ใบข้างละสองก็รวมไปเป็นสี่นะ อย่างตัวเนี้ยไอ้ตัวเก็บไฟนะลูกค้าลูกระเบิดเนี่ยภาษาช่างเขาก็เรียกเป็นลูกระเบิดนะ ตัวเก็บไฟตัวที่ตัวสามหกจะเป็นสองลูกนะ ตัว เอ็กซ์ แปด เนี่ยก็จะเป็นหก หกลูกหกลูกเลยนะ ลูกค้าสังเกตนะอย่างพัดลมรุ่นสามหกนะพัดลมรุ่นสามหกที่จะเป็นพัดลมสองตัวเหมือนกัน สองตัวเหมือนกันนะ เอ็กซ์ แปด ก็สองตัวเหมือนกัน แต่มันต่างกันที่ตัวสามหกเนี่ยลูกค้าจะดูดออกมานะจะใช้ดูดออกมา จะใช้ดูดออกมานะ แต่ตัว เอ็กซ์ แปด เนี่ย เอ็กซ์ แปด เนี่ย เอ็กซ์ แปด จะใช้จะใช้ดูดจากข้างหลัง ดูดออกไปข้างนอกข้างข้างหน้าเลย เพราะว่าข้างหน้ามันมันช่องลมมันเยอะดีนะ ข้างหน้าอ่าพัดลมสองตัวเหมือนกัน ก็จะดูดก็จะเป็นตัวดูดนะ ดูดจากข้างหลัง เป่าออกไปด้านหน้า อันนี้กลับกันนะฮะ อันนี้ดูดจากข้างใน ดูดจากข้างในเป่าออกมาด้านนอก ด้านนี้นะไอตัวสามหกจะเป็นข้างหน้าตัวกันฝุ่นนะ ข้างหน้าจะมีกันฝุ่น แต่ตัวนี้ไม่มีตัวตัวตัวนี้จะเป็นโล่งๆเลยนะลูกค้าทำให้ระบายอากาศโล่งเลยฮะลูกค้า เพราะประเทศไทยเนี่ยอากาศมันร้อนลูกค้าเนี่ยคืออย่าง เอ็กซ์ แปด ตัวนี้นะลูกค้าที่เฮียต้อยสั่งเขาทำพิเศษเลยนะ เอามาใช้เอามาใช้ในเมืองไทยเลย เพราะว่า อากาศเมืองนอกเนี่ยมันอากาศไม่ไม่ไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยนี่ร้อนอบอ้าวก็เลยสั่งเขาพิเศษเลยฮะ เอ็กซ์ แปด นี่ลูกค้าไอ้ปุ่มนี้นะลูกค้า กดขึ้นไปเป็นสเตอริโอเลยนะลูกค้าที่ถ้าเกิดมือไม้ไปโดนเนี่ยลูกค้าก็ เอาไว้ที่สเตอริโออย่างเดียวนะ เอส ที เนี่ยดันขึ้นไปสุดสเตอริโอลูกค้าลองเล่นดูได้ลองลองเล่นดูก็ได้ เพราะว่าถ้ากดลูกค้ากดลงมาก็เบสก็จะเบาหน่อย กดลงมาสุดเบสก็จะเบาลงอีก ตัวนี้เป็นเป็น sub bass ฮะลูกค้าถ้าเกิดเอาขึ้นหมดเนี่ยเป็นสเตอริโอเบสก็จะหนักหน่อยนะเป็นดู เอ็กซ์ แอล อาร์ นะลูกค้า เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่ก็คือตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวเมีย ลูกค้าใช้ใช้ได้ทั้งสองรูฮะถ้าถ้าลูกค้ามีขาตัวผู้ก็เสียบเข้าไปตัวผู้ ถ้าลูกค้ามีขาตัวเมีย ลูกค้าก็เสียบเข้าตัวเมีย อันนี้จะเป็น Speakon Speakon นะ Speakon ถ้าลูกค้าไม่มีไม่ไม่มีหัว Speakon เป็นโบราณอยู่ ลูกค้าก็เอาสายหนีบก็ได้ฮะเป็นเป็นโบราณที่มีถ้าไม่มีหัว Speakon ลูกค้าก็เสียบเข้าไปข้างๆ แล้วก็บิดบิดให้แน่นเลยนะ นะรุ่นนี้ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แปด นะ ถ้าตัวเป็นถ้าสามหกเนี่ย ตัวนี้มีฟิวส์ด้วยนะลูกค้า ฟิวส์ตัดนะลูกค้าเป็นสายใหญ่ๆนะฟิวส์ตัดอย่างสามหกนี่ก็ ตัวสามหกก็มีฟิวส์เหมือนกันนะลูกค้ามีฟิวส์เหมือนกันก็ หัว Speakon เหมือนกันสายเปลือยถ้าลูกค้ามีสายเปลือยมีมีหัว Speakon ก็ใช้สายพวกนี้ได้ ใช้สายสายเปลือยได้ แต่ว่าไอตัวสามหกเนี่ยก็จะมีแตกต่างกับตัว X เอ็กซ์ แปด ตัวสามหกจะลูกค้าจะมี เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะ เป็นหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้ ลูกค้าจะมีสาย mono ก็ได้ สาย mono ก็เป็นเป็นสายสายแจ็คอะเป็นสาย mono สายแจ็คก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะ ลูกค้าเลือกได้นะ ก็ตัวนี้ตัวนี้ปรับความถี่นะสองตัวนี้ปรับความถี่ แต่ถ้าลูกค้าชอบชอบ cross ชอบเบสหนักๆก็ลูกค้าก็กดไปให้หมดเลยนะ กดไปให้หมดแล้วก็ปรับความถี่ซ้ายขวาได้เลย ถ้าลูกค้าถ้าเกิดใช้ธรรมดาลูกค้าก็ไม่ต้องกดมันก็เปิดมาให้หมดเลยนะ ตัวใหญ่ตอนนี้ลูกค้าที่เข้ามาโรงงานหลวงพ่อ หรือว่าเป็นลูกค้าทั่วๆไปนะมันมาเข้าที่โรงงานเนี่ยจะ up หมดเลยนะ เพราะเฮียต้อยจะทดสอบ ก่อนเออเฮียต้อยจะแนะนำทดสอบ แล้วเปิดให้ลูกค้าฟัง ถ้าเป็นโครงหล่อ โครงหล่อต้องต้องตัวนี้เท่านั้นฮะถ้าลูกค้าเป็นสิบแปดโครงหล่อนะ อย่างในชุดเนี่ยอย่างยกตัวอย่างในชุดนะ อย่างในชุดในชุดสี่คูณสี่ก็จะได้เป็น power ตัวสามหกในชุดนะ พูดถึงในชุด ก็จะได้ตัวสามเอ่อ power ขับเบสสี่ใบตัวสามหก แต่ลูกค้ามาที่โรงงานก็ส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ก็จะมาอัพเป็น เอ็กซ์ แปด เพิ่ม สามพัน เพิ่ม สามพัน นะ ถ้าอัพในที่โรงงานนะ เพิ่มเพิ่มจากเปลี่ยนนะคล้ายๆว่าเปลี่ยนแลกกันมาเลยฮะ เอาตัวนี้ออกตัวนี้เข้าไป เพิ่มเป็น สามพัน ก็จะลูกค้าก็จะได้เป็น เอ็กซ์ แปด ฮะ ลูกค้าราคาราคาเพิ่ม สามพัน เนี่ย ลูกค้าต้องอัพในชุดนะ ลูกค้าต้องซื้อชุด ยกตัวอย่างก็คือง่ายๆ คือลูกค้าชุด สี่คูณสี่ บอกแอดมินเลย เปลี่ยนเปลี่ยน power ให้หน่อย เปลี่ยน power เป็น เอ็กซ์ แปด ที่เฮียต้อยบอกมา เป็น เอ็กซ์ แปด ลูกค้าก็เพิ่ม สามพัน เฉพาะเฉพาะ สามสิบหก นะ สามสิบหก มาเป็น เอ็กซ์ แปด ลูกค้าเพิ่ม สามพัน นะ คือก็มีลูกค้าหลายเจ้านะ ก็ถามแอดมินว่าเฮ้ยถ้าโครงหล่อ สิบแปด โครงหล่อใช้ตัวไหนดี สิบแปด โครงหล่อ สี่ใบอะนะ ใช้ตัวไหนดี แต่ก่อนนี่ก็เป็น สามสิบหก นะ ไอตัว เอ็กซ์ แปด ยังยังไม่ออกนะ ก็เฮียต้อยก็ใช้เป็น สามสิบหก ก็ใช้ดี แต่ว่า สามสิบหก นี่มันก็จะพอดี มันก็จะพอดี มันจะไม่มีเหลือ ถ้าลูกค้าอัพเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ แปด อัดเข้าไปนะ บึ้มเลยนะตัวนี้ บึ้มเลยฮะ มันมีเหลือ ลูกค้ายกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าลูกค้าอัพนะ อัพในชุดนะ ลูกค้าเพิ่มแค่ สามพัน เอ่อ ตัว สามสิบหก เนี่ยราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัว เอ่อ เอ็กซ์ แปด ราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย หมื่น หมื่นสี่พันเก้าร้อย หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะ ตัว เอ็กซ์ แปด นะ เดี๋ยวลูก เอ่อ ลูกค้านะ เดี๋ยวต้อยจะบวกลบให้ ให้ ให้ฟัง อย่างนี้ เอ่อ ตัว เอ็กซ์ แปด หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะ หมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็ราคารวมค่าขนส่งแล้วนะ หมื่นสี่พันเก้าร้อย ลูกค้าเอาตัว สามสิบหก มาลบ ตัว สามสิบหก มันราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะ ลบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เท่ากับลูกค้านี่มันแตกต่างกันนะ แตกต่างที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบ บาท แตกต่างนะ ความแตกต่างนะ แต่ลูกค้าถ้าซื้อเดี่ยวเนี่ยหมายความแตกต่างนะ แต่ถ้าลูกค้าอัพ อัพในชุด จะในโรงงานหรือนอกโรงงานจากต่างจังหวัดลูกค้าบอกได้เลยนะ ให้อัพในชุด ลูกค้าเพิ่มแค่ สามพัน นะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อเดี่ยวความแตกต่างมันจะอยู่นี่ ห้า ห้าพัน เกือบ หกพัน เนี่ยอย่างชุดเนี้ย อย่างชุด สิบแปด ที่ลูกค้าอัพนะเป็นโครงหล่อ โครงหล่อก็ยังมีโบแดงนะ สิบแปด โครงหล่อ เสียงกลางก็เป็นโรงแรม ชุดนี้คือเป็นชุดที่ลูกค้านิยมอะนิยมอัพเลยนะ โครงหล่อ เสียงกลางโรงแรม power power เป็น เอ็กซ์ แปด จาก สามสิบหก นะที่อยู่ในชุดเป็น สามสิบหก อัพเป็น เอ็กซ์ แปด อัพเป็น เอ็กซ์ แปด แต่ว่า power ตัวบนเนี่ยลูกค้าเขาเอ่อเพิ่มเป็นเป็นสเตอริโอมาขับกลาง ขับกลางก็จะใช้ตัว หนึ่งหกห้า หนึ่งหกห้า นี่ก็ขับกลาง ก็เท่ากับชุดนี้เป็นชุดสี่คูณสี่เลย คือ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 ลูกค้าจะมามาที่โรงงานที่บริษัทนากาชินะ ลูกค้ามาเลยมาเฮียต้อยต้อนรับเฮียต้อยอยู่ทุกวันแหละครับแล้วยกยังเอ่อยกเว้นวันอาทิตย์จะอยู่ครึ่งวัน เปิดเปิดครึ่งวันช่วงเที่ยงถึงห้าโมงเย็น ก็ลูกค้ามาได้เลยฮะ อยู่ที่เอกชัยซอยร้อยสิบนะ เอกชัยซอยร้อยสิบ